อ๋อเขาแพ้ ทำไม
เข้าไปกดลงไป อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วกดเลือกจริงๆกดเลือกก็ได้ เหมือนกับว่าอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เขาก็กดอย่างนี้ทำไมมันไม่มีมา
ก็ซื้อกดลงไปไงแต่ว่าเธอเปลี่ยนเป็นพกไงแล้วเธอกดไป
ไม่ได้กดลง
อ่ะเปลี่ยนเป็นพกอ่ะแล้วกด อ่ะแล้วกดเมาส์ลง คือถ้าเกิดเธอปืนเธอถือปืน
ถือปืนก็คือว่าถ้าถือปืนนะเออไอยอันนี้หมอบเหรอ
ใช่กด Z หมอบ
เฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้กดแซด
เอา control
เธอมั่วเคยเล่นปะเนี่ย <laughs> นี่เขาใช้ V ใช่ไหม เขาจำได้มันอยู่ตรงนี้เขาจะไม่ยอมแล้วมันอยู่ฝั่งนี้ไงใช่ไหม
เออนี่จริงๆเรายิงไม้ทะลุไปได้นะ
จริงเหรอ
เออ
ที่รัก
ตายแล้ว
กด ตายแล้วเหรอ
ไงแม่เพิ่งขวา
เฮ้ย จีเนียส เฮ้ยเขาได้ยินเสียงมันเสียงเขาเอง <laughs> เขาไปไหนเดีย
ขึ้นบันไดก็ขึ้นได้นะ
ว่าเขาจะใช้ เนี่ยเราต้องเล็งยังไงอย่างนี้เหรอ
เล็งยังไงก็ได้อะเพื่อให้เราเดินเข้าไปได้
เขาไม่รู้ว่าศูนย์เล็งจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
แล้วก็เปลี่ยนปืน โอเค เหรอ
ใกล้ๆใกล้ๆซ้าย ประตูเมื่อกี้
เอียง เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาเดินอย่างนี้ เฮ้ยไง
เอ้ย เข้าหัวเลยเฮีย
ใช่ไหม
ใช่ โดนตัวเองได้นะ ไม่ยิงไกล
เอ้ยใครยิงใครยิง ไหน ไหน <laughs> มันอยู่ไหน เอ้ย มันมาจากไหนอะไหนอะที่รักมันนี่ไง <laughs> มันมาจากไหนอะ
มันก็เดินมาเขาไม่รู้มันเดินมาจากไหนเหมือนกัน
ที่รักทำไมไม่รู้เล่นมาตั้งนาน เขานั่งตรงไหนนะ C
ดูสิ
เฮ้ยไง
โอ
โอ้
้
ขาขาดอีก เดี๋ยวเขาลงไปเขาจำได้ว่ามัน อยู่ตรงนี้
โห เคมแตก
เฮ้ยดูท่านอนดิเฮ้ยน่ากลัวมาก ตรงนี้หมดแล้ว2ตัว อ๋อจำได้แล้ว โอ้ย เฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยน มันอยู่ตรงนี้ที่รัก เฮ้ย
กดวีใกล้ๆกดวีโอ
ทำไม แล้วเขาจะทำไมเขาไม่ปล่อยเดินเขาเดินเข้าไปทำไมเดินที่รักดูเขาเดินเข้าไปดิ อี เดินเข้าไปทำไม โง่จริงๆตอนนี้รอบที่4แล้วนะ อ้าวหมอบทำไม วิ่งตรงไหนอ่ะ
ชิปนี่
ตอนนี้ย่อง
ชิป
ที่รักเขาก็ อี อี รู้แล้วตอนนี้ทำไมเขาเหมือนย่องเลยอ่ะ
ก็ย่องอยู่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยแล้วเขาเหลือ90แล้ว
10เองกด R ดู
ก็เมื่อกี้เขาแบบเลือดไม่ลดเลยไง
ว้า
ไปตรงอื่นก่อนดีกว่า
ดูจริงด้วย
มันมาตรงไหนนี่แล้วเมื่อกี้มันไม่มี อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไหนอะไรใครงง ไหนอะไม่เห็นมีเลยที่รัก
เห็นอ่ะ
ฮะ
ก็ตรงเป้าเลยเมื่อกี้
เหรออ๋อนี่ไง อ๋อไม่ตายอะ
มันไม่ตาย ยิงจนหัว
เฮ้ย
ยังไม่ตาย
เขาอยากเป็นกัปตันมานานละ
I believe I can fly.
เขาฆ่าไปแล้วกี่ตัวดูตรงไหนอะ
แท็บ ฆ่าไป 4ตัว
4 ตัว
เหลือ7
เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแล้วนั่งยังไงแล้วนะ
5 minutes later.
ที่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋อห้องนั้นไง
ทำได้ด้วยวะ
ก็ที่เขามาเมื่อกี้ไง เฮ้ย ใครอะ
ไปอะ
เอ้ยมีอีกเหรอ
มี
ไหนอะ ไหนอะ ไหน เอา ที่แล้วเขาลงไปทีไรเขาตายทุกทีเลย
แต่เรามาอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
เออใช่ จริงด้วย โอ้นี้เขามาทางนี้เขาก็ชนะละ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ออกมาอยู่ตรงนี้ ยา ทำไมไม่แรงไอ้โอ้โห
อย่าเดินเข้าไปดิอย่าเดินเข้าไปอยู่นิ่ง เอออีกสามตัว
อยู่ไหนอะ ไม่รู้แล้วที่รักเขาจะตายแล้ว
ต้องหาดูไม่รู้มันอยู่ไหน
เขาจะตายแล้วเนี่ย ห้องนี้เหรอ
อืม
เฮ้ย มันคงรอนานอะแบบหลายตาแล้วกูไม่ได้เล่นสักทีกูไม่ได้ออกกล้อง
ชนะแล้วนะ เมื่อกี้มาหมดแล้วสามตัว ถ้าข้ามหมดเมื่อกี้ก็ชนะ ไม่ต่อแล้วเหรอ เออ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ เออ
ไอ้ตรงนี้เราเจาะได้นะ
เหรอ
ใช่
ที่รักแล้วคะเขาเอ้ยเฮ้ย
ตามมา เอ้ยยุบ ไม่ตาย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนปืนอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ในนี้ป่าวะ
ไอ้เหี้ยเข้าหัว ไอ้เหี้ย
เอ้ามันตายยังเนี่ย
ตายแล้ว
ทำไมตายงั้นน่ะ นอนลงไปดิโห มันอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วมันก็มีตรงนี้อีก
ได้แค่ทำได้ ต้องเอียงซ้ายไง อ่า นั่นแหละเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันก็รู้ดิว่าเขามา
มันรู้ตั้งแต่ที่รักยิงแล้ว
แต่มันไม่ออกมาไงมันป๊อต แล้วทีนี้พอเขายิงตัวนี้ใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็จะมายิงเขา เขาเดินเอียง นี่มันอยู่ตรงนี้เฮ้ย อยู่ตรงนี้อีก ไม่มีแล้ว
โหลดโหลดโหลดปืนโหลดโหลด
เฮ้ย
อีกสี่ตัว
ไม่มีใครจริงเหรอ เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรของเขาวะ
มันรู้แล้วเอามันแอบแล้วนะ ซ้ายแล้ว
ท้ายแล้ว
เอาวะ
เฮ้ย
เออแต่เมื่อกี้แหละ
ใช่เหรอ
เออมี
ที่รักเขาจะตายแล้วเหลือกี่ตัวสามตัวนู่น
หาดูเขาไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
สามตัวเลยที่รัก
เฮ้ยที่รักหลบก่อนจะตายแล้ว
สี่นัดเหลือสี่นัดพี่เบิร์ด
เฮ้ย
เหลือสอง
เฮ้ยเฮ้ย
สี่นัดเอง
เฮ้ย แล้วที่รักเปลี่ยนปืนให้เขาไหม
สี่นัดหมดแล้วไงใช้ปืนพก
แล้วที่รักเปลี่ยนมาเป็นปืนกลให้เขาเมื่อกี้ ไหม นี่ ถ้าเขาใช้ปืนพกนะเมื่อกี้เขาชนะแล้ว
ว้าว ปืนพกอะไรจะรักเฮ้ยอ่ะ
ก็เฮ้ยเฉยๆ ที่รักยังไม่รู้ใจเขาอีก เขาเฮ้ยแบบเฮ้ยเฮ้ยเฉยๆอะ ทำไมปุ่มมันแข็งอะ
ต้องซื้อให้เขาใหม่ไง
ซื้อเอง ตอนนี้ไม่มีเฮ้ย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  เฮ้ย เอ้า มันมาทำให้เลือดเขาเสียเล่น
ซ้ายซ้ายซ้ายอันนี้คือมันเหล็กมีไว้แต่ว่าวันนี้มันยังไม่ได้
เนี่ย
อ่ะ
อ๋อที่มันมีตัวมายิงเขาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย อะไรใครยิง ยิงอะไร เอ้ยเฮ้ยอยู่ไหน มันอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งหนีเขาทำไมอ่ะ
จริงไม่ต้องเล็งก็ได้นะ
เหรอไม่ต้องลิงคือ
ก็ยิงไปเลยมันมีเป้าอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้ว รู้เมื่อกี้แหละ
มันเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย
หลังเหล็กหลังเหล็กนั่นแหละ
ไหน อ๋อโอเค
มาแล้วออกมาแล้ว ไอ้ สามตัว สามตัว
อยู่ห้องนั้นน่ะอีกแล้ว
มันอาจจะวิ่งมาหามันวิ่งมา
เฮ้ย
โดดมาแล้วมาแล้ว
โอเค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  ว่าไง เฮ้ยเฮ้ย
เออ